สำหรับกลอนแรกมื้อนี้นะคะ แม่วัชราภรณ์ก็บอกว่า
เสียวเมียหลวงหวงเมียน้อยให้ลูก
สิ สิเอากลอนเมียหลวงหวงเมียน้อยให้ดอกเหมย
อืมอันก้อนนี้มันมันเหมาะสำหรับคนไทยที่ มีกิ๊กมีกักแต่เราเป็นเมียหลวงเราต้องใช้กรนี้ได้เลยดิลูกจริงๆเอาจริงๆลูกมันได้นะลูกเอาจดจดลูกมันจะบอกอ้าวเริ่ม
โอเคค่ะ
โอเคขึ้นซะแล้วบัดนี้ อิติปีหาเรื่องให้ศูนย์ปะแม่ยันแม่ยันลูกจดบ่ทัน
แม่ลองลำเห็นลองลำก่อนก็ ลำก่อนรอบแรกก็ได้ค่ะ
โอเคอ่ะขึ้นซะแล้วบัดนี้ อิติปีหาเรื่องให้ศูนย์ปาโทจะแม่นมันบ่คูณมันสีโหนกสีโนนสำได้ให้ หลายปีที่อยู่กินกับเจ้าจนเบิดความสิเว้ายังไปเอาผู้ใหม่ บ่คิดเห็นหัวอกเมียใหญ่ บ่คิดเห็นหัวอกเมียใหญ่พอก็ได้กิตับนับได้สองร้อยเทือนเด้ก็ยอมเสียทองก้อนเท่าเราสิบ่ยอมให้เจ้าไปเป็นผัวผู้อื่นอยู่ใส่อีเมียน้อยหน้ามึน อยู่ใส่อีเมียน้อยหน้ามึนมันสิ น่ะเห็นบ่แม่อยู่ใส่อีเมียโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่คิดบ่ออกลูกแป๊บนึง อยู่ใส่อีเมียน้อยหน้ามึน คอยสิยื่นคำขาดเอาทองฟาดสิจังสินะลูกประมาณนี้คือคือไม่ยอมเสียผัวแต่ฉันจะยอมเสียทองอะไรประมาณนี้ลูก
โอเคค่ะ
เอาจดบาดนี้ลูก
ขึ้นเสร็จแล้วบัดนี้
อิติปิหาเรื่องให้ศูนย์
อิติปิ
หาเรื่องให้ศูนย์
หาเรื่อง
ให้ศูนย์
ให้สูง
เพิ่นเขียนเบื้องซ้ายนี่น่ะลูก
<laughs> ค่ะ
ปาโถจังแม่นมันบ่คูณ บ่คูณ
จังแม่น
บ่คูณ
บ่คูณ
มันสิโหนกสิโนนสำใดให้งี มันสิโหนกสิโนนสำใดให้งี สำใดให้งีซ่าๆก็ได้ลูกบ่ต้องฟ้าว
ไห อืม
ให้งีอ่า <laughs> หลายปี หลายปีแต่อยู่กินกับเจ้า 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 จนเบิดความสิเว้าหลายปีที่หลายปีแต่อยู่กินกับเจ้าจนเบิดความสิเว้ายังไปเอาผู้อื่นน่ะลูก ยังไปเอาผู้อื่น อะไรวะ ยังไปเอาผู้อื่น ยังไปเอาผู้อื่น